สี่ราศีฮะดวงดีเรื่องงานนะครับในช่วงเดือนมีนานะฮะผลงานโดดเด่นนะครับรวมถึงมีคนช่วยเหลือมีคนเมตตานะฮะรวมถึงมีเรื่องของอะไรที่ติดติดขัดขัดหรือปัญหาอะไรที่มันคาราคาซังมาตั้งแต่ช่วงเดือนกุมภานะครับมันจะคลี่คลายแล้วก็ปลดล็อกนะฮะในช่วงเดือนมีนาพอดีนะครับเรียกว่าเฮงเรื่องงานนะครับในสี่ราศีเนี่ยฮะเริ่มครับราศีแรกครับอันนี้ชัดเจนมากคือราศีเมถุนนะฮะราศีเมถุนครับดาวการงานคือดาวพฤหัส ดาวพฤหัสได้แห่งโชคลาภนะ โคจรดาวการงานครับโคจรอยู่ตำแหน่งโชคลาภด้วยนะฮะเรียกว่าตำแหน่งลาภะ งานเป็นลาภะงานเป็นโชคลาภมีโชคลาภจากการทำงาน การเจรจาต่อรองสำเร็จ การพูดคุยหรือว่าคนช่วยเหลือมีมีความเฮงนะครับแปลว่าถ้าเรากำลังปั้นงานอะไรบางอย่างบางอย่างอยู่นะฮะถ้าทำงานประจำโอเคผลงานถือว่าน่าพอใจผู้ใหญ่ชื่นชมหัวหน้ามอบหมายโอกาสนะครับหรือไม่ก็ช่วยนะครับในเรื่องที่เราติดติดขัดได้นะครับรวมถึงมีไอเดียใหม่ๆในการคิดงานในการทำงานในการแก้ปัญหานะฮะอันนี้คือเด่นมากคนราศีเมถุนครับมันเป็นจังหวะที่เหมาะกับการทำงานเชิงรุก เหมาะกับการติดต่อเจรจาต่อรอง เหมาะกับการหาจ็อบพิเศษหรือว่าหาช่องทางการเงินใหม่ๆเหมาะกับการเราบอกว่าใครที่เดือดร้อนรอบข้างแล้วนะฮะเราจะลงไปช่วยก็ยังได้นะครับก็จะได้ connection ด้วยนะครับแล้วก็ได้น้ำใจด้วยนะครับรวมถึงมีข่าวดีเรื่องงานถ้าเราแบบติดติดขัดแต่ว่าต้องบอกนะฮะ ในช่วงเดือนมีนาเนี่ย งานอะไรมาลุมมาตุ้มลุมมันอยู่ที่เรานะฮะมันดีตรงที่ถ้าจังหวะดวงดาวมันเด่นนะครับ อะไรเข้ามาในตอนนั้นมันแก้ได้แล้วมันสำเร็จแล้วมันมีผลงานนะฮะ ถ้าดีกว่าช่วงที่แบบดวงงานดีนะฮะแต่ว่างานน้อยงานไม่ค่อยมีอะไรมันก็ชิวๆสบายๆแต่ผลงานมันไม่ได้มันก็ไม่โอเคเลยไหมฮะมันสบายไปไม่ได้ฉะนั้นเออช่วงนี้ดวงดีมากคนเมถุนนะฮะเพราะว่า ดวงการงานมันมารุมมาตุ้มเข้ามาเยอะมากครับงานแก้ไขก็มีงานโชว์หรืองานปล่อยของนะฮะหรือว่างานเรียกว่าอยากทำอะไรที่ช่วงนี้ฮะสร้างผลงานเป็นพิเศษครับ ดวงมันเด่นด้วย พอมีหน้าที่ความรับผิดชอบมันเยอะๆเนี่ยมันก็จะได้แต้มเยอะหรือว่าทุกๆเรื่องที่ทำมันก็สำเร็จได้ง่ายแล้วก็ได้ไวนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นช่วงจังหวะที่ดวงดีเรื่องงานนะครับโอเคมาราศีต่อมาราศีสองฮะอันนี้ถือว่าเป็นราศีที่เรียกว่าดีเป็นพิเศษคือราศีธนูฮะราศีธนูดาวประจำตัวของเราคือดาวพฤหัส แล้วก็ช่วงนี้ฮะดาวพฤหัสโคจรตำแหน่งเรือนภพปุตตะเป็นราชาโชคมีคนช่วยเหลือมีคนเมตตา มีหน้าที่การงานหรือความรับผิดชอบนะครับเรื่องยากๆมันง่ายเฉยเลยนะครับถ้าคุณมีปัญหาอะไรที่มันคาใจคาราคาซังไม่สบายใจเออมันจะมีคนช่วยเหลือ แล้วมีวิธีที่ทำให้คลี่คลายนะฮะ จังหวะดาวอย่างครับในช่วงนี้คือเรียกว่ามีคนมอบหมายหน้าที่ความรับผิดชอบใหม่ๆให้นะครับหรือว่ามีคนเชื่อถือไม่พอนะครับบางทีเป็นผู้ใหญ่หัวหน้าผู้บัญชารุ่นพี่ลูกพี่นะครับคนที่มีส่วนได้ส่วนเสียในผลงานของเรานะครับท่านจะเมตตาอันนี้ก็ดีนะครับเพราะว่ามันก็ตรงสายงานเราพอดีนะครับใครเมตตาก็ ยังสู้ไม่เท่าสู้คนที่มีส่วนได้ส่วนเสียในผลงานหรือคนที่ประเมินผลงานเรานะครับหรือง่ายๆคือคนที่จ้างงานเราก็ได้นะฮะฉะนั้นนะครับแปลว่าชาวราศีธนูฮะมุมดาวในช่วงเดือนมีนาครับพยายามขยันเต็มที่ได้ speed งานได้ดาวการงานคือดาวพุธนะฮะโคจรตำแหน่งเรือนภพพันธุนะครับเพราะฉะนั้นมันจะมีเรื่องของ มันซาชาไปพันธุด้วยนะฮะฉะนั้นเป็นช่วงที่งานเดินทางบ่อยติดต่อหน้าที่หรือว่าติดต่อคนมากหน้าหลายตาบ่อยขึ้น งานสังคมหรือออกงานบ่อยขึ้น มีการนัดหมายพบเจอพูดคุยหรือว่ามีการประชุมนะฮะถ้าใครที่ ทำงานแบบประเภทงานประจำนะหรืองานฟรีแลนซ์นะฮะมันก็จะมีเรื่องของการประชุมบ่อยขึ้นนี่ผมกำลังนึกถึงนะฮะคนราศีธนูถ้าสมมติว่าคุณมีงานส่วนตัวครับมีโอกาสที่จะมีความก้าวหน้าครับในเรื่องของการงานถ้าใครที่แบบตั้งใจอยากจะ หารายได้พิเศษนะครับหรือตั้งใจอยากจะขอความช่วยเหลือจากใครสำเร็จนะครับเพราะฉะนั้นชาวราศีธนูครับทำงานเชิงรุกได้ดีจัดการเรื่องสำคัญสำคัญสำเร็จถ้ามีปัญหาเรื่องก็ตามมีคนช่วยเหลือเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากใครจะสำเร็จถ้ามีจ็อบพิเศษนะครับมันจะหาหารายได้นะฮะช่องทางใหม่ๆเกิดขึ้นได้ ถ้าใครที่มีเรื่องเดือดร้อนนะครับไม่ค่อยสบายใจทุกข์วิตกกังวลอะไรที่ก็ตาม พออยู่ในช่วงเดือนมีนามันมีทางแก้ทางออก และแก้ปัญหาได้ไวจัดการกับปัญหาได้ดีขึ้นเรียกว่าปัญหามาปัญญามีแล้วก็ อะไรที่เข้ามาหนักๆแก้ได้หมดนะครับนี่มันมีความเฮงไม่ใช่ว่าช่วงดวงดีคือไม่มีงานหรือชิวๆนะฮะ ช่วงดวงดีคือผลงานน่าพอใจแต่อุปสรรคมันก็เข้ามาตามปกตินะครับคุณจะเจอคนงี่เง่าบ้างเจองานเร่งงานด่วนบ้างเจอคนผิดนัดผิดสัญญาผิดคำพูดหรือพูดแล้วไม่เป็นตามที่พูดคือเจอตามปกตินะครับแต่ว่าจะรับมือได้ไวแล้วก็แก้ปัญหาได้ดีมากๆนะฮะแล้วแก้ปัญหาอะไรก็ตามมันสร้างชื่อเสียงให้กับเราด้วยนะครับหรือคนเขาชื่นชมด้วยนะครับเห็นไหมฮะ คือผลของงานเนี่ยมันน่าพอใจนะครับโอเคนะครับเพราะนั้นลุยงานได้เต็มที่นะจังหวะดาวมันเด่นนะครับแล้วก็ถ้าใครที่มีเรื่องเดือดร้อนนะครับไม่ค่อยสบายใจทุกข์วิตกกังวลใจ ให้รู้ว่ามันปัญหามันจะจบได้ไวนะครับมันดีตรงที่มันจบได้ไว ดีกว่ามันแก้ได้เฉยแต่แก้ได้เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ถูกไหมฮะอย่างนี้แก้ได้ไวนะครับเพราะนั้นถ้ามีปัญหาปุ๊บคุณสบายใจได้เลยว่าเดี๋ยวทางออกมันเดี๋ยวก็มาแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นคุณขวนขวายแก้ปัญหาไป เดี๋ยวเจอวิธีหรือเจอกุญแจดอกที่จะไขปัญหาออกได้ไวเป็นพิเศษนะครับโอเคนะ ธนูลุยเต็มที่ได้นะฮะผู้ใหญ่เมตตาด้วยแหละ แต่ว่างานยุ่งๆเยอะเหมือนกันครับงานเยอะกว่าเดิมต่อมาครับราศีที่สามฮะคือราศีมีนนะฮะราศีมีนครับดาวการงานนะครับพอเราเน้นเรื่องงานในคลิปนี้คือดาวพฤหัสดาวพฤหัสโคจรอยู่ตำแหน่งการเงิน งานไปอยู่เป็นสร้างเป็นเงินเป็นทอง งานสร้างชื่อเสียง งานมีคนช่วยเหลือเมตตาเพราะว่าดาวการงานโคจรเป็นราชาโชค ราชาโชคแปลว่าได้มาโดยง่ายแก้ปัญหาโดยง่าย มีเงินพิเศษเข้ามา มีคนช่วยเหลือสนับสนุนโดยที่บางทีเราอาจจะไม่ได้ร้องขอแต่ก็มีคนมาช่วย หรือแม้แต่เราร้องขอก็มีคนมาช่วย จังหวะดาวมันดีในเรื่องของการเจรจาติดต่อต่อรองเพราะว่าช่วงนี้ดาวหลายๆอย่างครับมารุมมาตุ้มทับเรานะครับ แถมเป็นดาวเกี่ยวข้องเรื่องของการคุยการเจรจาการนัดหมายการประชุมการ present งานการทำงานเชิงรุกการซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยน แล้วก็เรื่องของการติดต่อเจรจาหรือมีการตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญดวงสำเร็จนะฮะ จังหวะดาวดีนะครับฉะนั้นคุณลุยงานเต็มที่ได้นะครับคนช่วยเหลือก็มีด้วยแหละนะฮะฉะนั้นแปลว่าคนราศีมีน งานค่อนข้างเยอะมีอุปสรรคค่อนข้างเยอะแต่แก้ปัญหาได้หมดแล้วก็มีความเฮงอ่ามีความเฮงนะฮะ เออเก่งบางทีมันก็สู้เฮงไม่ได้เหมือนกันคือเก่งคุณก็เหนื่อยๆหน่อย แต่เฮงบางทีเหนื่อยนิดหน่อยแต่แก้ปัญหาได้ไวนะครับหลายๆอย่างหลุดเป็นเปราะป๊อกป๊อกป๊อกเลยครับอะไรที่มันยากง่ายขึ้นเฉยเลยนี่คือสิ่งที่เจอนะครับ แล้วก็ราศีสุดท้ายฮะราศีพิจิกนะครับมาแล้วนะครับราศีพิจิกเริ่มมาบ้างนะฮะ ช่วงนี้นะครับดาวอาทิตย์คือดาวการงานนะฮะของคนราศีพิจิกโคจรตำแหน่งเรือนพระปุตตะโคจรในเรือนของดาวพฤหัสแสดงว่ามันก็เรียกเรือนคู่มิตรนะฮะมีปัญหาอะไรก็ตามจะมีมิตรมาช่วยเขาว่ามิตรเป็นได้ทั้ง เพื่อนฝูงคนรอบข้างที่ช่วยผู้ใหญ่หัวหน้าผู้บัญชาเป็นคนที่ช่วยเหลือได้รวมถึงตัวเราเองก็สามารถช่วยเหลือตัวเองได้แปลว่าช่วงนี้ฮะถ้ามีปัญหาอุปสรรค ความไม่สบายใจ หรือความทุกข์วิตกกังวลใจนะฮะหรือว่าศัตรูที่ทำงานนะครับทำอะไรเราไม่ได้ครับ แต่ว่าดวงวุ่นวายเหมือนกันนะฮะเพราะว่าในช่วงเวลาดังกล่าวนะครับดาวการงานเจอทั้งดาวราหูนะฮะเจอทั้งดาวพระเกตุเจอทั้งดาวพุธนะครับมันเป็นดาวที่ทั้งเสริมแล้วก็ทั้ง ทั้งรุมนะฮะหรือว่ารุมกินโต๊ะกันนะครับแปลว่าคุณจะเจองานหรืออุปสรรคหลายเรื่องรุมกินโต๊ะเราก็ต้องค่อยๆแก้ไปทีเรื่องวุ่นวายนะฮะช่วงเดือนมีนางานวุ่นวายคนก็วุ่นวายนะครับแต่ข้อดีคือเราแก้ได้ผลงานน่าพอใจ จัดการเรื่องสำคัญสำคัญสำเร็จ เวลาแก้ปัญหาเสร็จแล้วเราได้ชื่อเสียงนะครับมีคนเห็นคุณค่าแล้วคนชื่นชมเราแล้วคนเก็บ ความรู้สึกดีๆนะฮะง่ายๆคือเก็บผลงานเราไว้นะครับบางทีหัวหน้าเห็นโอเคเราเจองานหนักหน่วงนะฮะเหมือนกับรุมกระทืบนะฮะแต่เราแก้ปัญหาคือเราจัดการกับไอ้ปัญหานะฮะที่รุมเราได้หมดนะครับเนี่ยฮะมันก็เป็นเครดิตของเรานะครับฉะนั้นคนราศีพิจิกครับในช่วงขวบเดือน มีนางานยุ่งงานเยอะงานหนักงานแก้ปัญหาต่างๆนานาเข้ามาเยอะแก้ปัญหาได้ดีแก้ปัญหาได้ไวมีคนช่วยเหลือไอเดียตัวเองในการแก้ปัญหาก็สำเร็จ มีผลงานที่น่าพอใจมีจ็อบพิเศษหรือว่างานพิเศษงานนอกเข้ามาสามารถรับงานได้แล้วก็มีเงินตามมาด้วยแต่ถ้าใครที่ไม่สามารถจะรับงานนอกได้ ผลงานก็น่าพอใจผู้ใหญ่เมตตาหรือว่ามอบหมายหน้าที่ความรับผิดชอบที่น่าชื่นใจให้ใครที่มีเรื่องเดือดร้อนนะครับไม่สบายใจทุกข์วิตกกังวลใจ หรือว่ามีเรื่องอะไรที่อึดอัดใจนะครับมันจะมีตัวช่วยมาทันเวลาเสมอนะฮะผมก็เลยมองว่าช่วงนี้คนราศีพิจิกครับ ขยันเต็มที่ได้ผลงานน่าพอใจแน่แล้วก็ถ้ามีงานนอกจ็อบพิเศษรับทำได้นะฮะหรือถ้าเรากำลังรอคอยงานรอคอยข่าวอะไรบางอย่างอยู่นะครับ มันจะมีความผันผวนก่อนนะฮะทำให้เราเหนื่อยอกเหนื่อยใจก่อน แล้ว มันจะมีเรื่องข่าวดีตามมาที่หลังนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับนี่คือราศี พิจิกนะครับเพราะฉะนั้นสรุปทั้งสี่ราศีเนี่ยฮะก็ต้องบอกกันว่าดวงงานดีมากๆผลงานดีมากๆแต่อุปสรรคต่างๆเข้ามาเต็มที่เหมือนกันเพราะนั้นอย่าท้อนะฮะเพราะว่าหลายสิ่งหลายอย่างที่เราลุยแล้วเราแก้นะครับผลงานแล้วก็เรื่องของผลลัพธ์นะครับถือว่าน่าพอใจเผลอๆทำดีๆนะฮะมีเงินเป็นเงินก้อนหรือว่าเงินพิเศษตามมาทำดีๆมีผลงานอาจจะเป็นช่วงที่ประเมินผลงานอาจจะเป็นช่วงกลางปีหรือปลายปี ก็มีมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือว่าได้เครดิตพิเศษพิเศษนะครับหรือว่าได้โบนัสอะไรพิเศษนะครับก็เรียกว่าสี่ราศีนะฮะดวงช่วงเดือนมีนาผลลัพธ์ดีมากครับโชคดีมีความสุขครับเป็นกำลังใจนะครับลุยสู้กันต่อครับสวัสดีครับ